เราก็พอกลับมารอบนี้เนี่ยก็มาในเรื่องของความสวยความงามเลยนะคะทำยังไงให้ตัวเองดูดีขึ้นนะในหัวข้อเรื่องทำยังไงให้ตัวเองดีดูดีขึ้น ให้ตัวเองแข็งแรงขึ้นอ่ะเออ ก็ไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะคลิปนี้มีคำตอบค่ะ ห้า สี่ สาม สอง สวัสดีค่ะทุกคนเหนือนะคะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะทุกคนเหนือคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่ได้ทำคลิปนานมาก <laughs> ประมาณแบบเออหลายเดือนเหมือนกันนะก็คือกลับมารอบนี้คือแบบเขินกล้องนิดนึงอ่าเขินกล้องอยู่กลับมารอบนี้คือแบบเออเขินเขินเขินกล้องนิดนึงนั่นเองนะคะก็คือไม่ได้ทำนานมากก็ ด้วยที่แบบสถานการณ์มันไม่ค่อยดีด้วยไหนก็จะแบบถ่านไมค์หมดต้องไปตระเวนหาซื้อถ่านไมค์อีกแล้วก็โทรศัพท์พังคือเครื่องเก่าอ่ะที่เคยใช้ในการถ่ายคลิปอ่ะ เออโน้ตเจ็ดอ่ะคือมันพังแล้วคือแบบมันบวมเป่งเลยทุกคนคือตอนนี้แบบไม่อยากใช้แล้วเดี๋ยวมันระเบิดนะก็เลยต้องตรอมใจในการเอาเครื่องตัวเองมาถ่ายถามว่าทำไมไม่เอาเครื่องตัวเองมาถ่ายเครื่องตัวนี้เนี่ยมันเต็มเร็วคือเหนือเบื่อไงเพราะว่ามันเต็มเร็วถ่ายคลิปไม่ค่อยได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็พอกลับมารอบนี้เนี่ยก็มาในเรื่องของความสวยความงามเลยนะคะทำยังไงให้ตัวเองดูดีขึ้น นะในหัวข้อเรื่องทำยังไงให้ตัวเองดีดูดีขึ้น ให้ตัวเองแข็งแรงขึ้น อ่ะเออ ก็ไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะคลิปนี้มีคำตอบอย่างแรกเลยทำยังไงให้ตัวเองดูดีขึ้น ดื่มน้ำค่ะดื่มน้ำเป็นประจำให้ครบแปดแก้วซึ่งเหนือเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบดื่มน้ำอยู่แล้วปกตินะคะแต่ว่าพอปิดเทอมมาเนี่ย คือตั้งเป้าหมายว่าอยากจริงจังกับชีวิตอยากให้อยากจริงจังกับการดูแลตัวเองเออก็เลยกลับแบบว่า ความคิดกลับกันเลยก็คือแบบกลับมาดูแลตัวเองดีกว่าดื่มน้ำเยอะๆคือเหนือปกติเนี่ยจะดื่มน้ำมาแค่ขวดเดียวใช่ไหมช่วงนี้เนี่ยคือประมาณแบบ สองสาม ขวดก็คือสองขวดขึ้นไปก็คือถ้าขวดหนึ่งบนเนี่ยก็ต้องมาตุนในห้องแล้วก็มาตุนอีกแล้วก็มาตุนอีกแล้วก็มาตุนอีกขวดน้ำเต็มห้องอะไรตอนเนี้ยเออ ก็คือเดี๋ยวนี้เนี่ยจะชอบกินน้ำมากๆนั่นเองนะคะคนก็อย่าลืมกินน้ำด้วยนะให้ครบแปดแก้วเพื่อที่ผิวเนี่ย จะดูดีขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ อย่างต่อไปก็คืออยากจะถามทุกคนว่าเวลาหลังอาบน้ำเสร็จเนี่ยทุกคนชอบทาครีมกันไหม หัวข้อเวลาอาบน้ำเสร็จเนี่ยหลังอาบน้ำเสร็จเนี่ยชอบทาครีมไหม เออ คอมเมนต์ได้นะคะอยากรู้เหมือนกันนะว่าชอบไหมคำตอบของเราก็คือ ไม่เคยชอบทาครีมหลังอาบน้ำเลยแต่ก่อนเนี่ยไม่ชอบเลยแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยกลับมาชอบแล้วในการทาครีม หลังอาบน้ำเสร็จก็คือเนี่ยใช้ตัวนี้ เจลน้ำหอมซิตรานะคะเขาบอกว่าทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นกันแดดแปดเท่าด้วยนั่นเองนะคะ หาซื้อได้ที่หาซื้อได้ทั่วไปนั่นเองนะคะซื้อได้ทั่วไปนะราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ก็ไปหาซื้อดูกันนะคะก็ เป็นทั้งเจลน้ำหอมด้วย แล้วก็เป็นทั้งครีมด้วย หอมมากตัวนี้ ตอนแรกทาไปมันไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ แต่พอทาไปนานๆเนี่ย มันจะรู้สึกกลิ่นของดอกไม้หอมมากนะคะ จะชอบทาตัวนี้เนี่ยหลังอาบน้ำมากๆเลยนั่นเองนะคะ อย่าลืมทาด้วยนะ อย่างที่สามอย่างต่อไปของสำหรับผิวกายนะคะ ก็คืออ่าเวลาออกจากบ้านเนี่ย ถ้าเจอแสงแดดอะต้องทากันแดดนะ แม้กระทั่งผิวหน้าแล้วก็ผิวกาย คือต้องทากันแดดก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง เนี่ยทาทุกครั้งเลย ไม่นั้นเนี่ยไม่ เพราะว่าเป็นคนที่แบบกลัวดำมากนะคะ ซึ่งกันแดดที่เหนือใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ นีเวีย เขาบอกว่าเป็นกันแดด ห้าสิบ พี เอส บวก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 เลยนะคะ อันนี้ซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ ราคาหลักสิบไม่แพงเลย ไม่เกินร้อยนะคะ ขวดแค่นี้เนี่ย คือเห็นแดดแล้วคือแบบอย่างนี้เลยค่ะทุกคน ปรืดทาไปเลยนะคะ ทาไปเลยนะ เออ ก็คือกันแดดเนี่ยช่วยได้ดีในระดับหนึ่ง ก็คือชอบออกจากบ้านอะเวลาออกจากบ้านเนี่ย เนี่ยชอบออกจากบ้านใช่ปะ คือต้องทากันแดดตลอดเลย แม้กระทั่งผิวหน้าและผิวกาย คือต้องโบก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 ประมาณร้อยชั้นนะทุกคน เออ อย่าลืมทากันแดดก่อนออกจากบ้านเพื่อผิวพรรณที่ดีนะคะทุกคน อย่างที่สี่สำหรับผิวกายนะคะ ก็คือ ตัวนี้เลย คอลลาเจน เหนือทานตัวนี้อยู่นะคะ ทานได้ประมาณ ห้า วันแล้วนะคะ คือพิงกูต้าคอลลาเจนนั่นเองนะคะทุกคน ราคา สิบสอง บาทหาซื้อได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่นนั่นเองนะคะ ซองแค่นี้ สิบสอง บาทเอง ถูกมากๆนะคะ ถูกมากๆเลยนะ แล้วคือแบบกินมาประมาณ ห้า วันแล้วอะยังไม่ครบสัปดาห์เลย ถ้าครบสัปดาห์จะขนาดไหน ต้องกินไปเรื่อยๆ คือเหนือจะกินตัวเนี้ยทุกเช้าเลย ตอนท้องว่าง เพื่อให้คอลลาเจนมาทำงานดูดซับ ดูดซึม ดูดซึมซับในร่างกายของเราได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ คือทานตอนท้องว่าง คือเหนือชอบทานตอนท้องว่างตอนเช้า ทุกๆวันที่เหนือจะทานก็คือตอนท้องว่างตอนเช้านั่นเองนะคะ เพื่อผิวพรรณที่ดีอีกระดับหนึ่งเลย นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะ เออ ต่อไปผิวหน้ากันบ้างดีกว่า เหนือใช้ตัวนี้เลยผิวหน้า ล้างหน้า นี่ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ช่วยในเรื่องของสิวแล้วก็สิวเซียน ตัวนี้เป็น cleansing ช่วยในเรื่องของสิ่งสกปรกหลังจากล้างหน้าเสร็จแล้ว เช็ดตัวนี้ได้เลย ดูดีมาก สองตัวนี้นะคะ หาซื้อได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น เหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนเดิมเลยนะ ก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นเจลล้างหน้า เป็นเหนือจะชอบล้างหน้าเช้าเย็น ทุกเช้าแล้วก็ทุกเย็นเลย เพราะว่าเหนือเป็นคนที่หน้ามัน แล้วตัวนี้เนี่ยลดความมันได้ดีมาก แล้วก็ช่วยในเรื่องสิวอีกด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยลดความมันเหมือนกัน แล้วก็ช่วยในเรื่องสิวด้วยนะคะ แล้วก็เช็ดหลังล้างหน้าเนี่ยดีมาก เพราะว่ามันจะทำให้หน้าเราสะอาดขึ้น เพราะว่าไม่รู้ว่าเราล้างหน้าสะอาดหรือเปล่า และไม่รู้ว่าอะไรตกค้างอยู่หรือเปล่า แล้วเราก็จะใช้คลีนซิ่งตัวเนี้ยเช็ดขึ้น เช็ดเช็ด ให้หน้าเราเนี่ยสะอาดหมดจดเลย สองตัวนี้เนี่ยคือดีมากไปหาซื้อที่เซเว่นนะคะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทำยังไงให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นก็คือหนึ่งเลยเนี่ย อย่างที่บอกนะต้องดื่มน้ำให้ครบแปดแก้ว สองคือต้องออกกำลังกายด้วยนะคะ สามคืออ่านอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็สี่คือ ทานอาหารให้ครบห้าหมู่นั่นเองนะคะ ร่างกายเราก็จะแข็งแรงแน่นอนถ้าทำตามนี้นั่นเองนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เลือกทั้งหมดให้ด้วย จะได้รับแจ้งเตือนทุกครั้งเวลาเหนือลงคลิปนะคะ ยังไม่ได้หนีหายไปไหนนะคะ ทุกคนก็ยังทำอยู่นั่นเองนะคะ ก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ